พาคุณผู้ชมไปที่อำนาจเจริญ ซึ่งจริงๆแล้วในหลากหลายพื้นที่ก็เกิดเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้ แต่ว่าที่เนี่ยถูกหลอกกันเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับ
หลายคนเลยค่ะ
เพราะว่ามีบริษัทหนึ่งนะครับที่เขาจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับส่งจดหมายไปถึงชาวบ้านทั่วทั้งพื้นที่เลยนะครับ บอกว่าคุณคือผู้โชคดี
อืม
ได้รับเครื่องใช้ไฟฟ้าฟรี แต่ว่าพอไปถึงเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ได้รับก็เป็นขนาดเล็กๆนะครับแต่ว่าจะมีการหลอกล่อจากพนักงานขายแล้วก็เจ้าของร้าน บอกว่าคุณเป็นผู้โชคดีจากการสุ่มจังหวัดจับรางวัลขึ้นมา ผู้ที่เคยใช้เครื่องใช้ไฟฟ้ามาก่อนหน้านี้ แล้วก็ณวันนี้พอคุณมาถึงคุณโชคดียิ่งไปอีกครับ
อืม
คุณจะมีโอกาสลุ้นรางวัลใหญ่เพิ่มมากขึ้น พอจับรางวัลขึ้นมาแล้ว คุณสามารถซื้อสินค้าเหล่านั้นได้ด้วยการเสียภาษีเท่านั้นเองมูลค่า 30% ของราคาสินค้าเหล่านั้น
กลยุทธ์มากมายเลยนะคะที่ทำให้คนหลงเชื่อ
โอ้โหนะฮะ ก็มีทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้ามีทั้งทองคำอะไรต่างๆนานาหลายสิ่งหลายอย่าง แต่พอซื้อสินค้าเหล่านั้นไป กลับปรากฏว่าสินค้าที่ได้ไป มันไม่คุ้มค่าเงินที่จ่ายไปเลยครับ เพราะว่าสินค้าอาจจะเป็นหลักพัน แต่ว่าเขาตั้งราคาไว้หลายหมื่นบาท เสียภาษี 30% ก็ยังหลายหมื่นบาทอยู่ดี
หลักแสนก็มีเลยนะคะ
นั่นแหละครับทำให้ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทหารตำรวจแล้วก็ชาวบ้านเดินทางไปที่ร้านค้าแห่งนี้นะครับ บุกเข้าไปและปรากฏว่าพอไปถึงร้านค้ามีเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่บางส่วนนะครับ ภายในร้านเองตอนนี้มีการเก็บของเกลี้ยงเลยทีเดียว พนักงานและเจ้าของร้านหลบหนีไปได้นะครับ จากกรณีที่มีชาวบ้านหลายรายเดินทางเข้ามาร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอำนาจเจริญครับบอกว่าถูกบริษัทศูนย์อำนาจเจริญเซ็นเตอร์กรุ๊ปประเทศไทย ซึ่งตั้งอยู่เลขที่ 476 และ 477 หมู่ที่ 8 ถนนอรุณประเสริฐ ตำบลบุ้ง อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ เขาส่งจดหมายไปตามหมู่บ้านต่างๆครับ โดยในจดหมายระบุว่าชาวบ้านนั้นได้รับรางวัลเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดต่างๆ แล้วก็ให้เดินทางมารับที่สถานที่แห่งนี้ครับ และก็ยังมีสิทธิ์ในการจับสลากด้วย เพื่อรับเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นใหญ่ฟรี มูลค่านับหมื่นนับแสนบาทครับ ทางร้านเขามีเงื่อนไขสำหรับการรับรางวัลผู้โชคดีจะต้องเสียภาษีรางวัลเนี่ย จำนวน 30% จากราคาที่เขาตั้งไว้
อืม
ไม่ใช่ราคาสินค้าจริงๆนะครับ ราคาที่เขาตั้งไว้ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นต่างๆ มีคูปองส่วนลดให้แลกซื้อสินค้าอีกนับหมื่นบาทเช่นเดียวกันครับ แต่ว่าสินค้าที่คนซื้อขายไปเนี่ยอย่างเช่นอย่างนี้ครับ ชุดโฮมเธียเตอร์ 79,000 นะครับ แต่ว่าสินค้าที่ได้ไปกลับเป็นสินค้าที่ไม่มีคุณภาพเท่ากับราคาที่เขาตั้งไว้ บางรายบอกว่าได้สินค้าก็ไม่ครบตามที่ได้เสียภาษีไปแล้วด้วยนะครับ ก็มีการ ร้องเรียนความเสียหายเหล่านี้เข้าที่ศูนย์ดำรงธรรมที่จังหวัดอำนาจเจริญแล้วก็แจ้งความลงบันทึกประจำไว้ที่สภ.เมืองอำนาจเจริญครับล่าสุดทหารตำรวจฝ่ายปกครองระดมสรรพกำลังกันกว่า 20 นายเข้าไปตรวจค้นบริษัทดังกล่าวไม่พบสินค้านะครับภายในโล่งเลยทีเดียวมีแต่กล่องอุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็ไม่พบพนักงานในร้านหรือว่าเจ้าของร้านแต่อย่างใดคาดว่าน่าจะไหวตัวแล้วก็หลบหนีไปก่อนหน้านั้นนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับมีการเตรียมออกหมายเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องมาสอบสวนเพิ่มเติมพร้อมฝากเตือนประชาชนว่าอย่าไปหลงเชื่อแบบนี้ครับนั่นอาจจะทำให้ท่านเกิดความเสียหายขึ้นมาได้นะครับ